ศาสตร์พระราชากับการใช้ชีวิตประจำวัน ความหมายของศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาเป็นของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีความหมายว่าองค์ความรู้ที่ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ครอบคลุมในทุกมิติทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม พระราชประสงค์ของพระองค์คือ การพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ และด้านจิตใจของประชาชนคนไทยเป็นสำคัญ หัวใจของศาสตร์พระราชา คือการเป็นศาสตร์หรือแนวคิดในการสอนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ ความพอเพียง ความเพียร วินัย สติปัญญา ความเสียสละ ความสามัคคี คำสอนดังกล่าว และวิเคราะห์ สังเคราะห์จากพระราชดำรัส พระบรมราโชวาทณวโรกาสต่างๆ หัวใจของศาสตร์พระราชาประกอบด้วย 1. ศาสตร์แห่งการพัฒนา 2. ศาสตร์แห่งการประพฤติ และ 3. ศาสตร์แห่งการอยู่ร่วมกัน ศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การสืบสานศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นกระบวนการนำศาสตร์พระราชาไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผล หรือเรียกง่ายๆว่าการนำความรู้ในศาสตร์ทั้ง 3 ด้าน หรือ 3 มิติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม สู่การพัฒนาประเทศให้มั่นคง ยั่งยืน ไปสู่การปฏิบัติจริง หรือเดินตามรอยเท้าพ่อในการปฏิบัติตน ปฏิบัติงานเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ประกอบด้วย 1. เรื่องการจัดการน้ำ 2. เรื่องสหกรณ์ 3. เรื่องการจัดการดิน 4. เรื่องการจัดการป่าและสิ่งแวดล้อม 5. เรื่องนวัตกรรม 6. เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ 7. เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์ที่นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของฉันคือ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชนจนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาทางเศรษฐกิจ เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงเนี่ยหมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผลรวมถึงความจำเป็นที่ต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และยังส่งผลไปถึง 2 เงื่อนไขก็คือความรู้และคุณธรรม ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุมีผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ ภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต เงื่อนไขความรู้นะคะ สิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยก็คือต้องศึกษาหาข้อมูล เข้าใจเป้าหมาย แล้วก็ก่อนตัดสินใจนะคะ และวางแผนการลงมือทำ 2 เงื่อนไขคุณธรรมนะคะ การออมเงินจำเป็นต้องใช้คุณธรรมอย่างมาก ต้องมีความอดทน เพียรในการออมให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะคะ ดิฉันได้เลือกนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของการออมเงิน โดยมีหลักการเก็บ คือการประหยัดอดออม รู้จักกินรู้จักใช้ ไม่ฟุ่มเฟือยใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นนะคะ ก็จะออมสัปดาห์ละ1ครั้ง ครั้งละ 50 บาทค่ะ โดยเงินที่นำมาออมนั้นก็เป็นเงินคงเหลือจากค้าขนมที่พ่อแม่ให้บ้าง และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินกำไรจากการค้าขายของออนไลน์ค่ะ และกระปุกออมสินที่ได้ใช้นะคะ ก็เป็นกระปุกที่กินขนมหมดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คิดว่าจะทิ้ง แต่ก็คิดว่าเฮ้ยอนาคตเราน่าจะได้ใช้มันนะคะ แล้วก็ได้ใช้มันจริงๆค่ะ และจากการเก็บออมเงินนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการใช้จ่ายของเราเนี่ยต้องมีข้อมูลความรู้ฉลาดใช้เพื่อให้การใช้จ่ายเนี่ยมีคุณค่ามากที่สุดนะคะ เงินแต่ละบาทกว่าจะได้เนี่ยไม่ได้เก็บได้ง่ายๆ ต้องใช้เวลาระเบียบวินัยความอดทน ควบคู่กับคุณธรรมความซื่อสัตย์และผลของการรู้จักเก็บรู้จักกินรู้จักใช้จะทำให้เราไม่เดือดร้อนในอนาคตทำให้ชีวิตของเรามีอยู่มีกินอย่างพอเพียงและพอดี
ขอบคุณค่ะ